เรียบร้อยแล้วทุกคนน้องอลิส ปกติไม่เอากะเพราเลยนะคะตีน้อง อันนี้แม่แอบถ่ายค่ะ ปกติอะน้องอลิส <laughs> กะเพราไม่ไว้ใจน้องอลิสแต่ก็นอนกับเขา น้องอลิสฉลาดค่ะทุกคน กะเพราเขาไม่ไว้ใจน้องอลิสทุกคน นะ กะเพรามันก็ฉลาดด้วยกะเพราจะตัวโตเท่าน้องอลิสแล้วนะคะทุกคนดูดิ ลิส ลิสจ๋า ลิสอลิสอลิสรักน้องไหมคะอลิส ลิส น้องอลิส ตัวเท่ากันแล้วค่ะทุกคนดูเด็กชายกะเพรากับพี่อลิสสิคะ ว้ายตัวเท่าพี่มาแล้วค่ะทุกคนเอ้ย รักน้องไหมคะ ลิส ลิสจ๋า <laughs> เขาไม่ไว้ใจพี่อลิสค่ะทุกคนพี่อลิสเขากำลังตอนนี้กำลังปรับ กับกะเพราอยู่ค่ะ กะเพราเข้าหาจะเข้าทีละคนละคนมีน้องอลิสค่ะบางทียังไม่ได้เลียให้อะไรให้นี่เริ่มจะเลียให้น้องแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ